อันนี้เป็นทางธรรมดา
โอ้ยขนาดทางธรรมดายังหลงแล้วทุกคน <laughs> แต่ว่าอยู่เมืองไทยนี่มันสะดวกเพราะว่าเขาเจ้ามีรถไฟเนาะรถไฟ บี ที เอส รถไฟใต้ดินแล้วก็ยังมีอ่ะรถเมล์สายต่างๆที่ว่ามาเชื่อมใส่แต่ละสถานที่ของเขาเจ้าได้สะดวกเลยแล้วก็ค่ารถมันก็บ่แพงที่คือเรียงสวยแท้
แท็กซี่
เราต้องจอดเข้าแถวแบบเนี้ย
อ๋อเหรอคะ
อ่า จอด
รับคนใช่ไหม
รับคน
อ๋อเป็นระเบียบ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่มีสถานีรถนี่เซ็นทรัลลาดพร้าว
เรียบร้อยดี
สะดวกสบาย
สบายดีสบายดีทุกคนตอนนี้เนาะสาวนุชก็จะพาทุกคนอ่าห้าแยกลาดพร้าวเนาะไปรถไฟใต้ดินกับห้างกันเด้อจะมีจะมีบันไดเลื่อนขึ้นแบบนี้เลยทุกคนเนาะสบายบ่ได้ยางขึ้นมาข้างบนนี่พอขึ้นมาขึ้นมามองนี่เนาะคนจะหลายเพราะว่าเขาเจ้ามาขึ้นรถไฟเนาะมันสะดวกรถบ่ติดนำแล้วก็ราคาก็บ่แพงหลายเนาะโอ้คะแท็กซี่คือเรียงสวยแท้
เราต้องจอดเข้าแถวแบบเนี้ย
อ๋อเหรอคะ
อ่า จอด
รับคนใช่ไหม
รับคน
อ๋อเป็นระเบียบ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่มีสถานีรถตรงเนี้ย
เรียบร้อยดี
รถติดมากเลยตรงเนี้ย
อ๋อ
มันจะเป็นหน้าห้างเขาจะมาจอด ทั้งรถเมล์รถ
แต่ก่อนมันไม่มีรถไฟเหรอ
ใช่ เขาจะมีทั้งรถ รถ รถเมล์รถแท็กซี่มาจอดเบียดกันเข้า
นี่นี่นี่
พอฝั่งข้างหน้าเรานู่น ก็จะเป็นห้าแยกลาดพร้าวไงที่เขาเรียกห้าแยกลาดพร้าวอยู่ข้างหน้านู่น
ใช่
ไอ้ที่สะพานลอยขวางข้ามไปเนี่ยนะเขาเรียกว่า
อ๋อที่เรา ถ่ายรูปเมื่อกี้
อ่า ห้าแยกลาดพร้าวทางเข้าห้างก็คือคนออกมาจาก
คือค่ะ
บี ที เอส ก็
คนจะคึกคักแน่นอน
ก็เข้าห้างได้เลย ส่วนรถไฟใต้ดินมันก็จะลง มันก็จะฝั่งนู้น จะลงฝั่งนู้น
อ่า
ไกลๆนู่นแล้วก็เดินมาจะไกลหน่อย ถ้าเป็นรถไฟฟ้าใต้ดิน ถ้ามาใต้ดินมันจะบอกว่าเป็นสถานีพหลโยธิน
อ๋อ
อ่า แล้วก็ค่อยออกจากพหลโยธินแล้วค่อยข้ามสะพานลอยมาเข้าห้าง ตอนนี้ก็มาจากออกมาจากเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็อยู่บนสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นี่บนทางเข้าก่อนถึงทางเข้า มาชมบรรยากาศข้างนอกกันเนี่ยข้างหลังเราก็จะเป็นสถานี บี ที เอส นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นเซ็นทรัล
นั่นอยู่ข้างหลัง
เออ
ลงลงมาจากสถานีก็ย่างเข้าอ่าห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวได้เลย
อืมใช่ได้เลย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟใต้ดิน
เลย
กับกับวัดปากน้ำเพราะว่า
เออ
ถ้าขึ้น บี ที เอส เนี่ย มันฟรีตั้งแต่ คูคตยันถึง อ่า สวนจตุจักรจากสวนจตุจักรไปถึง
ว้าว
ปากน้ำหกสิบสองบาทแต่ถ้าเราไปรถ ใต้ดิน
อืม
สี่สิบสามบาทถูกกว่ากันเยอะ
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวเราไปใต้ดินกัน
มาเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าไปแนวใดเนาะจ้ะทุกคนเดี๋ยวพี่อุดจะพาเราไปเนาะ โครงข่ายรถไฟฟ้าเส้นทางรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เนาะทุกคนเนาะอยู่เมืองไทยนี่เพิ่นพัฒนาไปไกลเนาะแล้วก็ อ่าเฮ็ดสร้างไปเรื่อยๆเนาะคือตอนนี้นะอ่าพัฒนาไปไกลแล้วแล้วก็เวลาเดินทางไปไสมาไสก็สะดวกสบายเนาะ
นี่เซ็นทรัลลาดพร้าว สะดวกสบายตอนนี้ เดินมานี่ก็ สถานีพหล อันนี้ก็เป็นทางเชื่อมเข้าห้างเขา
อ๋อ
ทางเชื่อมเข้าห้างอีกห้างหนึ่ง อันนี้ห้างเปิดใหม่ เกิด
ดีเนาะ ย่างเชื่อมหากันได้เบิด
อืม แล้วแต่ใครจะชอบเดินเข้าไปซื้ออะไรห้างไหน
เออ ก็ ลงจากรถไฟมาก็เนี่ยนี่เขาก็แม่
สถาสถานีสถานีของใต้ดิน
เขาเขียนลาดพร้าวก็เลยมาตามลูกศร
พหลโยธินจะอยู่ข้างล่างเนี่ยข้างล่างตรงสวนเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้เท้าที่เดินมาก็น่าจะมาจากรถไฟ
สวนอ่า เนี่ยก็ขึ้นอยู่ข้างล่างอยู่ใต้ดินข้างล่างเนี่ยอยู่ที่สวนเนี่ยตรงสามแยก สวนตรงห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยขึ้นมาก็จะมีทางขึ้นบันไดขึ้นลงมา ขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน
เมื่อกี้สาวนุชกับพี่อุดออกมาคนละทางเนาะ
เมื่อกี้ออกมาทางนี้
แต่ว่ามาเจอกันอยู่สะพาน
ก็คือไม่รู้ว่ามันจะมาทางมันจะมาทะลุที่ใกล้ๆกันไงเมื่อกี้สาวนุชเนี่ยออกมา มันจะมาโผล่ฝั่งทางนู้น
อ่า
อ่าฝั่งทางนู้น
เป็นอาคารเนาะ
อ่า
ตอนนี้สาวนุชก็มาอยู่ที่ห้าแยกลาดพร้าวเนาะทุกคน นี่ มาเบิ่งใกล้ๆเลย แทนที่จะไปตรงไปดินแดงลาดควายดอนเมืองก็ได้ค่ะ
อืมได้แต่ว่าถ้าไปดอนเมืองมันก็จะต้องไปกลับรถตรงนู้นน่ะ
เมืองก็ได้ อ๋อและถ้าถนนนั่นเส้นที่อยู่ทางหน้าเขานี่ก็โค้งออกมาจากเซ็นทรัลเนาะแล้วก็
ใช่ ก็คือโค้งมาจากเซ็นทรัลก็คือจากหน้าที่รถที่รถแท็กซี่จอดเยอะๆเมื่อกี้
อ๋อ
จอดมามันก็จะเลี้ยวขึ้นมานี่เพื่อเพื่อที่ไปถนนลาดพร้าว
แล้วขึ้นมานี่ เลย นั่นเป็นถนนลาดพร้าว
อืม อ่าเนี่ยถนนลาดพร้าวก็ไปทางนู้น
แล้วก็คันมาตรงนี้ก็เป็นขึ้นรถไฟ
อ่าแต่ฝั่งนู้นก็ใต้ดิน
บี ที เอส รถไฟอ๋อรถไฟ ใต้ดิน
M เอ็ม อาร์ ที
เนี่ยสาวนุ่นยังงงเลย <laughs> มันหลาย
B บี ที เอสต้องย้อนไปทางนู้นนู่นย้อนไปทางนู้น
มันงงกับถนนนี่เลย
อ่า ถ้าใครมาใหม่ก็จะงงก็คือทางขึ้นของรถไฟฟ้าใต้ดิน สถานีพหลโยธินจะขึ้นตรงเนี้ยตรงกลางสวนเลย เมื่อกี้นุชมณีเขา ก็โผล่มาทางนี้แหละแยกกันมาไง เพราะว่าพอดีจะไปทำธุระรามอินทรา ก็มาขึ้นรถ บี ที เอส ต่อแต่แถวนู้นจะให้เดินเซ็นทรัลรอ เดินไปเดินมามาโผล่ตรงเนี้ยอ๋อโผล่ตรงนี้เอง แต่เนี้ย นี่เราก็จะมาโผล่ตรงนี้แทนก็มาเห็นอ้าวสาวนุชอยู่ฝั่งนู้นก็เดินเดินก็ได้เรียก
อยู่เมืองไทยนะเบิ่ง ถนนเขาเจ้า หนึ่งหนึ่งสั้นสองสั้นสามสี่พุ่นน่ะ สี่สั้นพุ่นน่ะถนน ทางรถเขาบ่แม่นธรรมดาเนาะแล้วก็ยังบ่หยุดสร้างเด้สร้างไปเรื่อยๆไปไสก็เห็นยังมีอั่น อ่ากรรมกรเขาเจ้าเฮ็ดทางไปอีกเนาะ ถนนเขาเจ้าหลายเส้นปานนั้นรถยังติดอยู่
ถ้าใครไม่เคยมาก็จะงงๆอยู่เพราะมันทั้ง บี ที เอส ทั้ง เอ็ม อาร์ ที มันมันเชื่อมต่อกันจริงแต่มันคนละฝั่งกัน
แม่น แม่นแม่นมันอยู่คนละฝั่งกัน
ขึ้น ขึ้นข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้ก็แล้วแต่ ก็คือทางลอดใต้ใต้ถึงกันก็มีแต่ทาทางลอยฟ้าก็มีถึงกัน เนี่ยไปสะพานควายเนี่ยก็จะไปลอด
ทางไฟ
ไปลอดใต้ไอเนี้ยใต้ทางด่วน บนอ่าทางด่วนดอนเมืองเนี่ย เนี่ยข้างบน ไอ ถนนข้างบนตรงนู้นก็จะเป็นทางด่วนที่ไปไปดอนเมืองไปออฟฟิศเมื่อกี้ไง ข้างบนเออ ข้างบน อันนี้เป็นทางธรรมดา
โอ้ยขนาดทางธรรมดายังหลงแล้วทุกคน <laughs> แต่ว่าอยู่เมืองไทยนี่มันสะดวกเพราะว่าเขาเจ้ามีรถไฟเนาะรถไฟ บี ที เอส รถไฟใต้ดินแล้วก็ยังมีอ่ะรถเมล์สายต่างๆที่ว่ามาเชื่อมใส่แต่ละสถานที่ของเขาเจ้าได้สะดวกเลยแล้วก็ค่ารถมันก็บ่แพงเนาะก็ดีหม้องนี้แหละ
ก็คือ อ่าก็คือ เอ็ม อาร์ ที เนี่ยมันสูงสุดมัน เอ็ม อาร์ ที ก็คือใต้ดินนะนะสูงสุดก็สี่สิบสามบาท
อ่า สี่สิบสาม
ใช่
แล้วอะไรที่ว่าหกสิบสองบาท
แต่บี ทีเอส บี ที เอส ก็คือที่ลอยฟ้ามาไง
อ๋อ
สายสีเขียวที่เขาเรียกอ่ะไอเนี้ยจะแพงหน่อยหกสิบสองบาทสุดสาย
อันนั้นจะแพงกว่าเพื่อน
อ่าแต่ว่าวันนี้เราจะเลือกไป เอ็ม อาร์ ที
อ่าไป
สี่สิบสามบาทไป
เดี๋ยวไปขึ้นรถไฟ เอ็ม อาร์ ที กัน ไม่รู้ค่ะ
นี่ทางลงไปสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน
ทางนั้นก็จะ มีป้ายไปเนาะเป็น บี ที เอส ไปฝั่งนั้น สถานี
โอ้
โอ้ โยธินเนี่ย
ตอนนี้ก็กำลังลงมาสถานีใต้ดินของสถานีพหลโยธิน เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินเขาเรียก เอ็ม อาร์ที
ทางเข้า ทางเข้ารถไฟ
แต่ยังแต่แต่ถ้าไม่หลงหรอกว่าถ้าถ้าเราดูป้าย
ไม่หลงหรอกทุกคนมันจะมีป้ายบอกอยู่เนาะแต่ละจุดที่ย่างไป
อืม
ทางเดิม
นู่นทางนู้นอืมสวย
เอาหมอนมาติด เอาหมอนหมอนอะไรนี่มาติด
ตรงนู้นออกไปเซ็นทรัลที่นุชออกไปตอนแรกเนาะอ่ะไปเดินเลยทำสีสวยมากเลย
สีสันสดใส
อืม
สำหรับคลิปนี้สาวนุชก็ขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้ารอติดตามคลิปหน้าเนาะสาวนุชจะพาขึ้นรถไฟใต้ดินเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อสบายดีและสวัสดีค่ะ ฝากติดตามน้องเลยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ